เตือนเองนั่นมาเดียว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ทักทายพี่น้องชาวเพจ Facebook นะครับผม อยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งนะครับ โอ้โห นี่ครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่อีกคันครับผม นี่ เดินทางมาจากอ่างทองนะครับ ตอนนี้ก็มาสมทบอีกคันหนึ่งแล้ว เป็นสองคันแล้วนะครับ โอ้ น้ำมันเยอะจนเททิ้งอ่ะ <laughs> นี่ครับ คันนี้ก็จะเป็นไทยเจริญการช่างนะครับ อีกคันก็จะเป็น ศิษย์เจริญ ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูก่อน โอ้สุก อ้าวไม่ใช่ดิ สุขเจริญ เอาสิทธิ์บอกอ่าอันนี้ทำไมเขาติดว่าสุขเจริญนี่คืออะไรครับ
เจ้าของอู่
เอาเจ้าของอู่
เจ้าของเจ้าของคนที่ซื้อไปก่อน
อ๋อ เจ้าของที่ซื้อไปก่อน
เออ
ป่านนี้ซื้อมาอีกรอบนึง โอ้
เจ้าของก็อู่ก่อนมันใช้ชื่อ ชื่อเขา
ครับ อ๋อ สุขเจริญการช่าง อันนี้ก็เป็นศิษย์เจริญการช่างนะครับ ช่วงล่างใหญ่ครับพี่น้อง ตัวเดินสองร้อยนะครับ โซ่กี่ข้อครับป๋าเนี่ย สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดข้อ อันนี้ก็ไดกินยี่สิบสามเนี่ย มอเตอร์ อันนี้อะไร คายาบ้า ใช่ไหม คายาบ้าครับ มอเตอร์คายาบ้า อู้ ช่วงล่างใหญ่นะนี่ สเปคแรง นี่ครับ เจ โอ แปด ซี เครื่องยนต์ฮิโน่ครับ ยอดฮิตเลยครับ โอ้โห ช่วงล่างใหญ่มากครับพี่น้อง <coughs> ทักทายยามเช้าครับ วันนี้ก็เพิ่งมาถึงครับ เพิ่งมาถึง ศิษย์เจริญการช่าง อ๋อ เจ้าของเก่า ตัวนี้เป็น สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองพันสิบเจ็ด นี่ครับ ก็เป็นปากเลดคอเลด ปากเลดคอเลดแล้วนะครับ เกลียวดันเลด นี่ก็เอามาเสริมทัพอีกคันนะครับ <coughs> คันไทยเจริญนี่ก็มาเป็น น่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้ว โอ้ น่าจะเกินไหม
เดี๋ยวขวดไม่เต็มตรงนี้
อ่างทอง ไปอยู่อ่างทองนะครับ อ่างทองนะครับ
ทองโพทอง
โพทอง สองพันสิบเจ็ด คันนี้ก็ไทยเจริญการช่าง สิบสอง เอช ที ตัวนี้ก็น่าจะ สี่สิบแปด ข้อนะ <laughs> เดาครับเดา <coughs> ไดกินยี่สิบสาม ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามเนี่ย น่าจะยี่สิบสามนะ จี โอ แปด ซี นี่ก็ มอเตอร์ของอะไรนี่ โคบ่ น่าจะโคนะครับ นี่ครับ ไทยเจริญก็จะเป็นสไตล์ของเขาครับ ทรงนี่ ท่อ อ่า ส่งข้าวขึ้นอุ้มครับ สไตล์นี้เลยครับ <coughs> ไม่รู้ว่า <coughs> ตัวใหม่นี่ เขาเปลี่ยนยังนะตัวใหม่ เวลาข้าวสุกนี่เกี่ยวไม่ทันครับ <laughs> สุกพร้อมกันทั้งหมดนะครับ เหลือคันนี้ครับไปลงเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวไปลงเกี่ยวเดี๋ยวผมตามไปถ่ายให้ชมนะครับ ตอนเกี่ยว สำหรับเจ้าศิษย์เจริญการช่าง สองพันสิบเจ็ด โอ้สายพานขาดแล้วดินี่ ตัวนี้ก็จะเป็นสายพานคู่แล้วครับ ใช้สายพานคู่ อันนี้ก็ขึ้นตู้ใช้อยู่หกเส้น แต่ตอนนี้ <coughs> เขายืมไปหนึ่งเส้นนะครับ <laughs> เลยอยู่ห้าเส้น เขายืมไปครับ ยังไม่เอามาคืนเลย <laughs> หยอกครับหยอก โอ้เป็นระบบ อืม โอ้เปลี่ยนง่ายอยู่เนาะสายพานตู้นี่ อันนี้น่าน่าจะขึ้นมาจากอ่าแถวอ่างทองหรือเปล่าครับ เพิ่งมาลงอยู่บุรีรัมย์นะครับผม โอ้แต่ช่วงล่างเขาโล่งดีนะ ชอบมากเลย ทั้งใหญ่ทั้งโล่งครับผม โอ้ทีมงานไหนหน้าครับ ทีมงานนี้นี่ <coughs> ถ้าใครเกี่ยวทีมงานนี้ จะมีนายหน้าเดินเก็บข้าวให้ด้วยครับนี่
นี่เหรอไอ้
บาท
ใจตัวเตี้ยมีเอ็มปิ๊ก
บาทห้าสิบบาท
จ้อยจ้อยไทยครับ
<laughs>
ไอ้สมเกินดีกว่า
ก็ ทีมงานนี้เขาจะ อ่า
ยุ่มตามกีคนเยอะ
ถ้าเกี่ยวนะครับเขาก็จะ มีนายหน้าเดินเก็บ
ชนดิมา
เดินเก็บข้าวให้ด้วยนะครับ
ขาดทุนชนมัน
ทีมงาน
ทีมงานมาตรฐาน โอ้จ้างทีมงานนี้เขาเดินเก็บข้าวให้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเก็บตกปลาให้หมดเลย
เจ๋วเลย <laughs>
เอาดีวันเล็กเต็งอะไรอะไรโอ้
อนุบาลโอยจับอัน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  น้องเรื่อมเลยตัว
ในด้วยสิ่งอย่าง
จับโอ้ย
ปลอดภัยที่ไหนที่เราเอง
ฮะ สวัสดี
นี่อ่าน
<laughs> สวัสดีหนู
ขัดตั้งหรือร้อย
อ๋อ
ที่ต้องรีบใจ ที่ตัวเครบากลับรถใช้ตัวนี้เป็น
โอ้ โห มาทานมาทาน
ว่ารถเมียเด้ง
โอ้ ได้ติ๊กเกอร์สวยๆด้วยนี่
เมียนเตี้ยนโยบัตรเราปิงจอก
แจ๋ว จอยอแจ๋ว โอ้มาทานมาทาน
ด้วย คลีเน็กซ์ สัมผัสเหนียว นุ่ม ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน
อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยว ไปตามตอนลงเกี่ยวให้ชมนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ